เฮ้ยกบกบโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย รอบติง
ปาดปาดถู
ใส
ถู
อู้ขึ้นต่ำแห้งแท้
นี่สองตัว
ใส มันหลีมันหลีเท้ามันหลี
นานโอ้งามสองตัว
ใสโอ้ บักใหญ่ตัวนี้
นั่นมันโคตร
คือบ่ติง
โอ้โห
ป๊า
ปอดตัวนี้ตัวนี้กูน่ะ
ด บักใหญ่เต็มรอบชมมุมโอ้มีแต้มมีแต้มค่ะพี่น้องนี่
เฮ้ย ยางบด
โอ้ งาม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 คือกัน
เอ้
อู้ย <laughs> บักใหญ่เนาะกูนะ
โอ้เหลืองดีเนาะเหลืองงามงาม
ขาเนาะมันสิหลายมันไหนตัวละสองขา
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่แงบกบค่ะ หมายของเฮามื้อนี้หลักๆเลยก็สิเน้นใส่น้ำหน้าเขาของเฮาเองเนาะค่ะถ้าแม่นแงบเฮาเหลือก็สิไปหาใส่น้ำบริเวณทางน้ำแล้วก็พื้นที่ที่มันสูงๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้บ้านเฮาฝนมันก็ตกเล็งแน่เนาะน้ำก็หลายค่ะจักสิหาหม่องใส่ได้ซ้ำใดเนาะมื้อนี้เฮาเตรียมแงบมา15หลังค่ะกับเหยื่อปลาเข็งเนาะแล้วก็เพิ่มเติมเฒ่าตำเพิ่นตัดโฟมใส่เป็นชิ้นน้อยๆนำค่ะฟังทางผุนเฒ่าตำเตรียมอุปกรณ์ทาแล้วค่ะไปเดี๋ยวไปใส่แงบนำกันเลยค่ะ ว่าแต่เฒ่าตำสิออกหาอยู่หากินฟ้าก็ฮ้องหึมๆลาดเลยเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> ฝนสิตกอีกแล้วเฮา
มื้อนี้พาใส่แงบครับ
ดู
นี่ปลาเข็ง
นี่ใส่ละปลาเข็งคือเห็นแต่โฟม
<laughs> ปลาเข็งหน่อยพอดีได้ปลาเข็งลงตรงมากครับ
เออ หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่าโฟมมันลอย
นะ เลยครับ
ปิดทั้งเทิงเนาะ
มีเม็ดโฟมไปนำครับ
อันนี้สูตรนี้เท่าต่ำนี้ใส่มาแตาใดล่ะเด้อนี่
พอดีอยาก กินปิ้งกบครับพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> ก็เลยมาหาใส่เบิ่ง
ลองมึงเนาะ จักสิเป็นจังใดน้ำก็หลายๆดอกจักสิหาหม่องใส่ได้ซ้ำใดเนาะ
ที่จริงช่วงนี้ก็บ่เหมาะดอกครับน้ำมันไหลมันไปทั่วอยู่
แม่น
ไปเฮา
บ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ
ลุย
ไปเดี๋ยวไปใส่แงบน้ำกันเลยค่ะเดี๋ยวรอยามน้ำกันช่วงหัวค่ำเลยเนาะเฮายามแค่ช่วงหัวค่ำกับรอบเช้าเลยเนาะ
ครับสองรอบเด้อพี่น้องเด้อ
สองรอบไปลุยเลยเฮาเดี๋ยวฝนสิห่ำ
ครับ มีอุ่นขึ้นยังเลย
เฮ็ดบ่เฒ่า หรือเฮาใส่ไวโพดบ่
มันขึ้นสูงบ่หือน้ำท่วมบ่หือ
ก็เป็นไปได้ เอ้าวัยรุ่นเศร้า
หลัง
ยามไปเรื่อยๆก่อนหาเทื่อมันมี บ่มีก็ คือบ่หมาน
เฮ้ยจริง
หึ
จริงอยู่
ใส่ใส่ ใส่
นั่นนั่นนั่นโอ้ยอีหลีโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ติงติงติงรอบติง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ใส่ ใส่ละโตมันเฒ่าต่ำ
เดี๋ยว
มันหลีมันหลีเฒ่ามันหลี
นานโอ้งามๆสองตัว
ใส่โอ้ บักใหญ่ตัวนี้สองแต้มโอ้หมานแล้วหมานแล้ว
มาบาน
ตัวบักใหญ่ยิงตัวนี้
นี่
ใส่ใหญ่กับใส่หน่อยหนุ่ม
โอ้โห ยังอยู่สิตัวนี้
มึงค่ะพี่น้องพุ่นบ่ธรรมดาเด้พุ่น พุ่นอุ้ยมามามาเดี๋ยวเทก่อนค่ะ ดึงทางนี้ออกครับ จับซอย
จับเลยจับเลย
จ้ะ เอามือคล้องไว้ดีๆเด้อทางนั้นเด้อ
ลงไป
อ้าว
เอาไป
ฝนก็เป็นฝอยๆอยู่แหม
ลงมาเรื่อยเด็กๆอย่างนี้มาครับ
บ่ตกแห้งค่ะอยู่
ปลาเค็งบ่เขียด
แนวใด
ปลาเค็งบ่เฮ้ยกบกบโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย รอบติง
ปาดปาดถู
ใส
ถู
อู้คือตำแห้งแท้
นี่สองตัว
ใส
สองว่ะโอ้
พี่น้องเต็มรอบจ้อมบ้อมค่ะ
โห
สองแต้มงามๆเลยอัดปากมันไว้เถอะมันสิตำออกปาดรอบจนสิระเบิด
ตัวนี้ไหม
กดไว้เด้อเฒ่ากดไว้โอ้ข่อยย่านมันตำมันรอบแตกแหม
กดเข้าไป โอ้สองตัว
มึงค่ะพี่น้องสองโตเต็มจอมบ่อมเลย
ไป
มาเดี๋ยวเอาออกก่อนค่ะบัดนี้ เดินมาเลยเจ้าลงไปก่อน
โอ้กำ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 เอ้ย โอ้เฮ็ดหลอกก้นบัน
รอบจนมุน นี่ค่ะพี่น้องป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่
หลอดเป็นมูลอภัพเว้ย
สองตัวแรกว่าใหญ่แล้วตัวนี้แฮงใหญ่แฮงเนาะเฒ่าต่ำเนาะโอ้โผดโพแฮง รอบเกือบมุนเว้ย
โอ้
บ่ 100% ปานใดเด้นี่สภาพรอบนี่
บ่ 100% เดี๋ยวค่อยสอบใหม่มื้อเช้า ไปครับ
<laughs> ไปเฮาลุ้นกันต่อค่ะโอ้
ไปต่อ ข้างในนี่อีกสองหลัง
คักอยู่เด้นี่เฒ่าเอ้ย
โอ้ อ้าวบ่จริงว่ะ
ติงบ่
บ่จริง
บ่ติงเลยเหยื่อเฮาอยู่เนาะ บ่ติงก็บ่เป็นหยังวัยรุ่นตอนเช้า
ทีหลังเลยเนาะ
หื
ทีหลังเนาะ
จ้ะ
ทีหลังเฉลี่ยถึงหลังก็โตแล้ว
เฉลี่ยใส่เอา
ทีหลัง โอ้ยนี่ก็บ่จริง
ติงบ่บ่ติงเลย
เนาะ
บ่ติงก็ถอยเฮา
ไป
แงบเฮายังเหลือหลาย
ไปต่อไปต่อ
กบใหญ่กระโดดบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่เท่าต่ำ
นี่แต่ละ
อยู่ในถุงนี่เดียว
โอ้ยบ่จริง
ติงบ่
บ่จริงเลย
มาสร้างว่าบ่ติงแท้ไม้งามๆเด้
ขึ้นสูงกว่านี้บ่กบนะ
เป็นไปได้นะเฒ่าเอ้ย
คนน้ำมันไหลไหม เฮ้ยนั่น
เอาแล้วแม่นบ่
นี่เต็ม
ติงบ่
นี่นั่น
เฮ้ยติงติง
งามงามงาม ตัวนี้งามอยู่
เห็นแล้วล่ะว่าติง
นุ่มๆนุ่มๆตัวนี้
มึงค่ะ แต้มเฒ่า
แต้มเดียว
กบนุ่มกบนุ่ม
คนหล่อคนหล่อเลย
แต้มนึงค่ะ
มา
โอ้ได้แต้มก็ดีแล้วล่ะ มาเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนเนาะค่ะ
ปกไว้หน่อย
ไปต่อค่ะ
ขึ้นมาเดี๋ยว
ไปเลย
ผมครับ
ของเขี้ยใหม่
มองเห็นบ่จริง
ติงบ่ นี่จุดนี้เฒ่าต่ำเพิ่นแอบหวังแน่นี่
คือได้กบใหญ่อยู่นี่นะ
<laughs>
ไป
ติงบ่ หัว
บ่จริงอีกเลย
บ่ติงเลี้ยงหลังเลยบ่
เฮ้ยนี่
ใส
นั่นมันบ่ตี
คือบ่ติง
โอ้โหปวด
ป๊าด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่คุณเนาะ
บักใหญ่เต็มรอบจอมบ่มแต่ว่าบ่ติง
กิน
โอ้
ไปเคียงเบิดเลย
บ่ยังพอโตบ่เฒ่าป๊าด
บ่ ฮะมาเนี่ยโอ้
หลอบเฒ่าต่ำสิแตกอีกเลยเด้อนี่
โห คุณเนาะ
พุ่นอุยุอุยุอยู่เต็มเลยพุ่น
โอ้ เอา
โอ้ยเฒ่าๆระวังปากมันดีๆเด้อข่อยย้านมันตำทะลุออกมาเลยแหม ใหญ่แฮง
แต่ตัวใหญ่ๆก็คุ้มอยู่
คุ้มค่าอยู่เด้นี่เอ้าหมวยตัวที่3แล้วเด้นี่ที่มันใหญ่ๆเนาะ
มากลับมา
มาเดี๋ยวเอากบออกก่อนค่ะ นะเดี๋ยวข่อยจับให้ ป๊าดเฒ่า มันเต็งตัวน้อยๆนี่จน สิเป็นทางบ่แม่นล่ะ มันตัวใหญ่หลาย
บ่ได้ทุกหลังกับกลุ่มคาอยู่เนาะมีแต่ตัวใหญ่เนาะ
ป๊าด มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้บาด
ไปเอ้าไปอีกเดี๋ยวอีก3หลัง
ไป
เหมือนฟ้าด้วย
ข่อยมีความรู้สึกว่ามันประมาณโลกว่าได้เด้นี่โลครึ่งบ่อยู่เด้นี่
ก็ว่าเลย
เนาะเฒ่าเนาะแต่สามตัวใหญ่ๆนั่นก็สิแปโลแล้วล่ะข่อยว่า
ตัว นึงว่าเครื่องโลนี่ สุดท้ายครับสุดท้าย
มันเป็นหย่อนๆในมือแหม
นี่อีสิสุดท้ายไปเช็คสิ่งอยู่
ติงบ่ ติงอยู่ปลาเข็งติงโอ้
ไป
เอา
คอยถือให้
มาแล้วล่ะเฮาจนปวดมือค่ะพี่น้อง
โอ้โห
พูดน่ะโอ้
โอ้ยโอ้ย
มีแต่ใหญ่ๆ
โอ้ย
กำเอาเท่า
ไป
ไป
ลูกมือเสาต่อครับ
หาพักผ่อนค่ะเดี๋ยวทารุ่นรอบเช้าวันนี้หมาน
นี่โอ้ว่าเสานี่
<laughs>
คือบ่ตีอีกแล้ว
มีบ่มีก็กู้
โอ้ยแต่เสียงยังอยู่ ครบจริงๆนี่แหละคิดว่า
เนาะ
เนาะ
ปกติแฮะ
แต่เสียงเก็บไปใส่ตัว
แม่นอยู่ เฮาเอาค่ารอบไปเลยแม่นบ่
ข้าไปเลย นี่นะ
หลังที่สองติงบ่
โอ้ยน้ำแห้ง
ฮะน้ำลด ลดนี่จากเลยปลามันสิไปดิ้นได้ เนาะ ไปถอยค่ะ
ขึ้นฝนบ่ตก
แต่ว่าน้ำไหลเนาะ
ไปถอย เฮ้ย มันออกนอกตะลุนในตัวนี้
มันจนยาวแล้ว ติงบ่
บ่จริง
เอา
ยายบ่ได้พอตัวอยู่เช้านี่
โอ้ สามหลังสี่หลังล่ะ บ่ติงเลย น้ำบกนี่จากแงบค่ะ พอน้ำมันเป็นน้ำไหลเนาะ เป็นน้ำล้น
น้ำเศร้าไหลเลย ไหลอยู่หน่อยนึง
ไหลอยู่แต่ว่าไหลค่อยๆ พี่ให้เทิงพี่ น้ำไหลพอกริดกริดนี่บ่มีน้ำเลยเถ่า ไปต่อค่ะ ได้โตกับบุญแล้วเด้อเสาร์นี่
มาเด้อมาเด้อ
ติงบ่ น้ำบกนี่จากแงบอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย จะ
ยมีโตเลย
ฮะ
มีโตเฉย
เอา ใส่
นี่เด้
มาเด้อขวัญเอ้ยแต้มแรกค่ะงามงามงามกบใหม่นุ่มๆเลย
มา เนี่ย เก็บก่อนครับบัด
มาเดี๋ยวเอากบออกก่อนค่ะ เด็กขวัญถุงละบาดนี้
เออ
ซ้ำสิได้เนาะยามมาจนหาหลัง
หาล้างหกล้าง
<laughs> น้ำบกนี่จาก
มาเลย
ตัวงามๆได้เถาบนธรรมดาเด้บ่ขี้ลายเด้
จังได
หลังต่อไป
บ่ติ
อ่ะหมดตีงบ่ น้ำบกนี่จากมันเบิด น้ำมันเป็นน้ำไหลน้ำหล่นปล่อยลงมา ไม้นี่ก็งามงามเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่นี่เด้ แต่ว่ามันหังน้ำมันยังหลายเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
กบช่วงนี้มันสิไปทั่วต้องถาน้ำขอดขอดขอดคอน
เฮ็ดจั่งใดได้แนวมันอยากกินปิ้งกบ เป็นได
นี่ก็มีแต่ปลาเข็งกับกระปู
เมียดอิ่มซิม
เฮ้ยมีตัวเฮ้ยเน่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 
ฮะ ใส อ้าวบ่ติงอยู่เว้ยนี่ได้อีกแต้มนึงค่ะงามๆกบไม้กบไม้ ฮะเก็บเลยเฮา
เขามาจังได
ได้สองตัวละพอได้ปนและล่ะ
ไปหน้าห้องบ้าน
พี่กลับออกทางพี่เลยเฒ่า พี่ ออกทางเก่าเลย จังบ่หกแฮง กระโดดใส่หน้าใส่ตา กระโดดอยู่ทางนอกพี่
แต่ว่า
มีเขาแงบบ่
นี่ไงผมมี
ฮะ
โอ้มาไล่
บ่ตีงเลยบ่
นี่ต้องไล่เลย
อ้าวบักไล่หยังคือมาเข้าห่วยแสดงว่ากบเข้าเด้นี่เฒ่า
บัวเขากินปลาเลย
แม่นบ่โอ้หมานแท้เนาะ
งูกินปลา
มาเอาบักไล่ออกมานี่
จะเพิ่มอีกสักตัวปะ
ตั้งแต่พายุเข้ามากำลังเห็นแสงแดดมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แดดแจ่มแฮง ข่อยว่าน้ำสิบกนี่จากแงบอีกนี่
เฮ้ยว่ามีตัว
ฮะ
ว่ามีตัว
มันตีงบ่
มันบ่ติงแต่ว่าเห็นไปไกลๆโอ้ยมีอีหลีนั่นเห็นบ่โอ้ยใหญ่เติบ
ใส โอ้มีแต้มมีแต้มค่ะพี่น้องนี่
เฮ้ ย
นี่
นางอดปวดอยู่เว้ย
<laughs> นะเปเล็บเสบอยู่ดู
นั
นี่
นโอ้ยของกระดิ่นเว้ย
่ <laughs> โอ้ตัวใหญ่ๆเลยงามๆใหญ่กว่าสองตัวแรกเนาะ
นะ
เขาท่าอยู่ตัวละเท้ามาเอาออกก่อนค่ะ ไข่ตัวยังได้ตัวให้อยู่
พอใจแล้วล่ะ
<laughs>
เช็คหลังเลย9 10 11หลังเนี่ย
<laughs>
เหลืออยู่4หลังสุดท้าย
เออได้ตัวก็ดีละล่ะเท่าเอ้ย
เฮ้ยนี่ตัว
อ้าวอ้าวอ้าวจักตัวเท้า
ตัวนึงคนรู้
โอ้ งาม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 คือกัน
เอ้ย
ขี้โผไข่องลองเว้ยเจอปลาเข็งเขาตามเข้าไป
นั่นเด้ มา
มา เก็บค่ะบัดนี้ นี่ลงถุงแล้วโอ้ยามไปยามมาได้สี่ตัวแล้วเท่าตาม ตัวงามๆเลย
สูสีมันขึ้นเลยนะ
เนาะ
ขึ้น 6ตัวเด้อ
ไป มันขึ้นหกตัวแต่ว่าทางตัวใหญ่แห้งเนาะ
แต่ว่ามัน
เสานี่ก็บ่ขี้ลายมีแต่ตัวงามๆอยู่ กบมันก็เริ่มใหญ่เบิดแล้วล่ะโอ้ยเบิ่งลมค่ะพี่น้อง ปลายฝนแล้วล่ะนี่ จักหน่อยก็หนาวหนละนี่
เฮ้ยมีตัว
หลังสุดท้าย
เฮ้ยมีตัว โอ้ยบ่แม่น
<laughs> ฮะ
ปลาเข็งโอ้ยปลาเข็งไง
โอ้ย ใส่ตัวใหญ่หลายดินจนหลอบสิเพิ่งเอ้ย เฮ้ย ข่อยก็ยังไปซองน้ำอยู่เด้นะเทื่อมันมีกบหน่อยเขา
ปลาเข็ง ปลาเข็งมันไง
สิแท้ปลาเข็ง <laughs> เอ้า
ว่ามันกบเว้ย
บ่เป็นหยังดอกซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วล่ะค่ะ เนาะใส่แต่หัวปีแห้ง น้ำบักหลายเองเว้ย
ไป
ไปเบิ่งผลงานรวมเฮานำกันเนาะ
ครับ
เมื่อคืนเอาค้างไว้พุ่นเถียงหน้าหน่อยพุ่นโอ้ 15หลัง
เนี่ย หาหลัง
เขาท่าอยู่ดอกเท้าพอได้อยากได้กินอยู่ดอก หน่อไม้เท้าเซ็ตข่อยแท้สองหน่อนี่ ถือฝนละออกเรื่อยแล้ว ว้าย โอ้แดดตอนเช้าก็ร้อนอยู่เนาะเท้าเนาะเข้าห่มละเย็นดีแฮง อุ้ย โลครึ่งเกือบ2 โลพู้นแหล้วนั่นเฒ่าตาม
มา
มา
มื้อเช้าได้จักตัว
มื้อเช้าได้สี่โต
เช้าได้สี่ นี่นะครับผลงานเช้า แล้วเรานับ
แต่ว่าก็ตัวงามๆเลยได้นี่
กลางคืนเลย โอ้ต้องระวังหน่อยเด้อ
อยากอ่างได้นี่ค่ะพี่น้องจริงๆนี่หวาดเสียวแห้งย่านมันอันนี้มันตัวใหญ่หลาย
เย้
เอาตัวใหญ่ขึ้นมาก่อน <laughs> นับต่อเลยเนาะเดี๋ยวเด้อ
เด้อลงไปทีละตัวหนึ่งกำ
ลงถุงไปชึบนี่ ห้า อุ้ยความอยากอ่าง
นุ้ย
อุ้ยแต่ละตัว <laughs> เอ้ย อุ้ย เป็นโลแล้วนี่ ปาดเถ่า <laughs> นี่แต่ตัวงามๆ
เออ
คุณน่ะอุ้ย
คักๆลงไป
โอ้ย นี่7 ตัว
นี
นี่่ ท้องอ่องป่องแองแป้ง
8
8
9 10
10 โต
นี่2
อ่ะเปิดก่อน
พร้อม
นี่ ที่จริงบวกเอาก็ได้ค่ะ6 บวก 4เป็น10แต่ว่าเฒ่าต่ำเพิ่นอยากอ่างกบใหญ่ค่ะเพราะว่ามันใหญ่แห้งเนาะอู้ย
อยากอ่าง
<laughs> บักใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
โอ้2 โลได้
2 โลได้แล้วเนาะ
ครับ
บ่ธรรมดาเด้อนี่ ห้วยเฒ่า เช้านี้เฮามาเฮ็ดแนวอย่างแนวกินอยู่นี่เป็นหยังล่ะสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเลยเนาะ
แม่นพอดีเจ็บพื้นเจ็บหยังพร้อม
บางช่วงฝนที่ผ่านมาหันง่าไม้หักลงมาค่ะหกอื้อคือเลยเดี๋ยวเคลียร์สวนเฮาแหน่จักหน่อยเนาะเดี๋ยวถ้ากินข้าวเช้านำกันค่ะ
ครับพอดีเอิ้นพ่อเฒ่าลงมาพี่เลย
จ้ะ
กระปูลงตรงครับพี่น้อง กี่เส้นกันไปเลยใส่ละเท่าใส่นี่เนาะ
พี่เทิงกระแตพี่
ใส่เทิงเลย
แม่นทั้งข้างกัน
โอ้คือสิเบิดเอ้าวางรถเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวข่อยสิยับให้
มึงครับพี่น้องอุ้ยมัน คักอีหลีช่วงนี้
เหลืองอุยหุยเลยเนาะ
กำลังมันเนาะ กำลังเก็บสะสมไขมันนั่นเข้าหน้าหนาวแล้ว
แม่น
อันนี้หมกปลาซิวเนาะ
แม่น
ครับไปฝากแม่เฒ่าก็สิมากินข้าวนำ ช่วงนี้ก็ลม เย็นวีๆแล้วครับ ยามแม่นสิเข้าหนาวอีหลีอยู่
แม่น
ลมหวนเด้นี่
อืม
โอ้ย
แล้วก็สิยับ
ถือว่าได้การอยู่ช่วงนี้สมอยากอีหลี
พุ่นน่ะ เหลืองอุยหุยอยู่
ได้กินปิ้งกบ
กินข้าวโพดไอ้นะวี่
เหลืองอุ้ยหุยครับโอ้ยมันห่วยๆ โอ้ย
กบเฒ่า
เอาลงไป เรียบร้อยครับสุกแล้วนี่ อันนี้ก็สุกคักแล้วล่ะนี่จนไหม้
หอมบ่
โอ้ยหอมห่วย
น้ำมันมันเต็มกูรูอยู่
เอาอันนี้เอา
โอ้ย เหลืองอีหุ่ย
เบิ่งส่งสิหยาบแน่อยู่เด้อบ่
โอ้ยบ่หยาบหรอกขาโอ้ยมัน
โอ้เหลืองดีเนาะเหลืองงามงาม
นี่ มีแต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี้
เบิดเท่านั้นแหน่ลูกเอ้ย
ตำบักทั่วครับปิ้งกบตำบักทั่วเข้ากัน
ตัวนี้เฮามัน
ปานหยัง
คือ
อันนี้หมกปลาซิว
เหลืองปีๆอยู่แท้เขาตำเฝ้าจั่งใดคือ
หัวทางในบ่เป็นหยัง
แม่นบ่เฒ่า อ๋อใส่
ที่ตองถือไฟมันก็ใหม่แหล้วเนาะ
ครับ
กีเอา
เขาขังไว้โดน
ทางในก็สุกคักเลยล่ะ อุ้ย
อุ้ย
ไปทวน
อายทวนๆหอมผักกะแยงแฮง
เรียบร้อยครับบัดนี้
เลยบอกพ่อใหญ่
เตรียมข้าวมาแบบหลายพอตาสิได้กินปิ้งกบใหญ่
ปิ้งกบใหญ่กับตำถั่ว
อ้าวหอมห่วยๆปานนี้มาค่ะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
มามาพี่น้องมามาโอ้ยกบใหญ่เด้อมื้อนี้
มาเลยครับมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาพ่อใหญ่
เอาแม่เอาเลยครับ
ข่อยเอาขาเนี่ย่ก่อนข่อย
นี <laughs> สุกบ่พ่อ
ขา โอ้ยก็สุกแล้วเนาะพุ่น้โอ้ย
อุ ย เนื้อผู้อุ้ยยวย
พ่อใหญ่
ฮะ
ฮะ
คอยเอาตัวนี้มัน
เออ
<laughs> เฒ่ายายมักพุ่งมันบ่ยาย
มักสวง
มึงพุ่นโอ้
โอ้ย
ยอายทวนๆเลยอู
นี่คอยมักสว้งมันเอ้า
ย
น้ำมันคัก
มึง
คนละ
เนาะแม่
มันพุ่นน่ะเหลืองอุ้ยหุยเลย
สวง ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต่างได้แต่แม่นี่จะกินสวง
พุ่นน่ะอุ้ยอายทวนๆ
แม่จะกินสวงมาหาอันนี้พ่อใหญ่จะกินขา
ดีแต่ตัวมาคนละอย่างจังบ่ได้แย่งกันเนาะเฒ่าตามเนาะ
จะได้มาก เออว่าแย่งอีหลี
นี่
กินคนละอย่าง
แม่เฒ่าเขาท่าอยู่เนาะ
ครับ
โตบ่หลายปานใดแต่ว่าหั้งโตใหญ่แฮง เบิ่งมัน โพดโพแฮง ปิ้งสองโตเต็มกระแตเว้ย กินหลายๆเด้อตากับยาย ขอค่ะครับ
แซ่บ
มันครับ
อืม
ปิ้งกบบ่แซ่บก็ตำบักถั่ว ก็บ่มีแนวแซ่บแหน่ลูกเอ้ย
สมอยากอยู่ตัวล่ะ
ทางนู้นท่ายังห่วงเสยดีแม่
อืม
มันหลงฤดู ฟ้าฝนมันบ่ค่อยปกติข้อยว่า หมกปลาซิว
บ่ซิวหน่อย ลงตุง
ปลาลงตุงเอามาหมกจำแค่พอดีกิน นัวบ่
ครับ
หมกปลาซิวน้อย ช่วงนี้ก็หากินนำปลาลงตรงลงหยังล่ะ เนาะเฒ่าต่ำเนาะ
ซิวหน่อยอยู่หนูแต่ว่ามันบ่ขม
มัน
มัน
แซ่บบ่สองเฒ่า
โอ้ยแซ่บคักลูกเอ้ย
ตับกบ <laughs> มันนิ่มดีเนาะแม่เนาะ กบก็มัน
บีแข้ง
บีแกงมันบักใหญ่หนึ่งนะ
มันขาวเหลืองหมู
กบยังจังตัวใหญ่แท้
โอ้ย
รอบเกือบมุนเว้ยเกือบแตก
เนื้อ
คันไปสากูหันคันมันตำแห้งๆข่อยย่านรอบแตกอยู่ เต็มรอบจอมบ่อมพอ ตัวใหญ่หลาย
มันบ่พารอบนี้ใส่อยู่ส่วน
รอบกลางคืนที่เนาะเฒ่าต่ำเนาะที่เฮาหมานตัวใหญ่ๆเนาะ รอบเช้าบ่หลายแต้มปานใดเนาะประมาณ4แต้มเนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะ
มันตัวใหญ่มันเชื่อตัวใหญ่เขาต้องยามยามคืนนะ
แม่น
ว่าสันตำออกเบิด
แม่น
โอ้
แล้วถ้าเฮายามรอบหัวค่ำนำนี่มันเป็นการเช็คเหยื่อนำแล้วเฮาก็มันก็มีโอกาสได้ลุ้นรอบเช้านำอีกเนาะหาเทื่อรอบหัวค่ำมันกินปลาเบิดเนาะ มันบ่ทันมันปานใดเนาะ ต้องท่ามันเข้าง่ายก่อนจักหน่อย บัดมันลงหูก็หากินยากเด้บัดขุดจนสุดด้ามเสียมก็บ่ได้กินมันเด้ กระปูก็ได้ กบสองตัว กินสี่คนบ่เบิดก็สินายดอกว่าเขาตามเนาะ มันตัวใหญ่หลาย
ที่แรกว่าจะใส่อีกด้วยแม่ตัวนึง
เนื้อมันแบบแน่นฮะ
ย่านกินบ่เบิด
บ่เบิดอีหลีเนี่ย
น่ากินเฮามันหลายอย่างอะเนาะ
เอาน้ำคนบ่ได้ได้ลูกเอ้ย
กวางมันบ่ธรรมดา
มีหลายกินหลายได้คน
บ่มาแล้วกินจนอิ่มหมดแล้วจังเช้า
น้องมีตัวเดียวก็อิ่มคือเก่า
มัน เหลืองอุยหุยอยู่ <laughs> เฒ่ายายเจริญอาหารคักแล้วมื้อนี้ <laughs> กินหลายๆยายกินพวมฮ้อนเด้อจังแซ่บคันเย็นน่ะก็เป็นแนวใหม่เด้เนาะ
ครั้งมัน
ต้องปิ้งฮ้อนๆ เดี๋ยวให้น้ำสิลดๆแหน่จักหน่อยเนาะเฒ่าต่ำเนาะให้ช่วงข้าวเหลืองๆพู้น
อืม
ใส่แงบจะแม่นสิคักเนาะ อันนี้
ใส่น้ำปลาก่อน
ใส่แบบวัดดวงเลยอีหลีเดะเพราะว่าน้ำมันหลายแรงด้วยพื้นที่ด้วยอิหยังสภาพมันก็บ่ทันเหมาะกับการใส่แงบปานใดเนาะเฒ่าเนาะน้ำมันหลายแรงค่ะ
น้ำไหลไปทั่ว
ยังไคเดะยังได้โตมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินอยู่ เอาค่ะซั้นเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สี่
แม่เราลวงใส่ที่สวงแล้วเด้แม่
ขาเนาะมันสิหลายมันไหนตัวละสองขา
เนื้อขาโลดตุ้มใหญ่มันสิบ่เบิดเด้อ